ได้เล่นสักทีนะครับสำหรับเจ้าตัว Nurse The Nurse ใช่ไหมฆาตกรใหม่นะครับ เป็นฆาตกรตัวผู้หญิงตัวแรกซะด้วยเอาลืมกด โอเคปะ นะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้จะเก่งแค่ไหนนะแรง20กันทุกคนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าทำไม โอเค มานะครับ รู้สึกว่าจะเป็น map Asylum ด้วยนะครับ map ใหม่ นะเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้เล่นยังไง โอ้โหบรรยากาศน่ากลัวมากเลยนะครับ map นี้ นะการฟันครับ การคลิกขวาจะเป็นการบลิงค์นะฮะการฟันก็คลิกซ้ายเหมือนเดิม อ๋อจะมีช่วงชะงักอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะถ้าเกิดเราบลิงค์ เอ๊ะทำไมวะ มันจะมีช่วงชะงักอยู่นิดนึงนะ ใช่ไหม อ๋อตัวนี้ค่อนข้างเดินช้ามากเลยนะครับถ้าเทียบกับฆาตกรตัวอื่น นะ อ๋อมันก็มีข้อเสียของมันแหละ นะครับไม่ได้โกงอย่างที่ทุกคนล่ำลือ จึ๊บ นะแต่ว่า โอ้โห อยู่ใกล้ๆนี่เอง นะตอนนี้กำลัง ทดลองเล่นครั้งแรกเลยนะครับเจ้าตัวนี้ยังเล่นไม่เป็นเลย นะเดินช้ามาก โอ้ห้องใต้ดินอยู่ตรงนี้นะฮะ โอ้โอ อยู่ตรงนี้กันหรือเปล่าอยู่นี่กันนี่เอง เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้วเจ๊กเจ๊ก เจ๊กหรือฮะ เจ๊กหรืออ้าววิ่งวนวิ่งวนเรียบร้อย นะถอนเสาไปแล้วใช่ไหม อ๋อรู้สึกว่าจะงานเข้านะครับเจ๊ก ได้ทำการถอนเสาไว้แล้วเรียบร้อย มีห้องใต้ดินอยู่ตรงนู้นแต่ว่า ผมไปไม่เป็นขอไม่เสี่ยงแล้วกัน แขวนตรงนี้เลยนะฮะรู้สึกว่าเสาของเจ้าตัวนี้จะเป็น ลวดลาย ในรูปแบบที่ เชิงเขาเรียกว่าอะไรอะนะครับเป็นสีเขียวๆนะก็เป็นลายม้วนๆนะ เหมือนศิลปะยุควิกตอเรียอะไรอย่างเงี้ยนะ จะมีใครมาใจดีช่วยเพื่อนหรือเปล่านะ เหมือนจะไม่มีนะครับเพราะงั้น ขอเดินเช็คแถวนี้ก่อนนะกัน ถ้าเราขึ้นไปบนนี้ได้ไหม แป๊บนึงนะ โอ้โหได้สบายๆเลยนะฮะ เป็นตัวที่น่ากลัวมากโอ้ใครมันซ่อมอะไรเสร็จ ไหน ใครซ่อมอะไรเสร็จ เจอแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เอง เอา ครับเป็นช่วงที่บิงแล้วมันจะว้าเอ้ยมันจะก้มหน้า หน้ามันจะสั่นๆ ไปไหนแล้ว ไม่แน่ใจนะฮะว่าไปไหนนะเฮ้ยมีคนไปช่วยมีคนไปช่วย ใครไปช่วย มีคนไปช่วย เอา ยังไงยังไง เจ๊กเจ๊กวิ่งดูทางหน่อยเจ๊ก เจ๊กเจ๊ก นะครับรู้สึกว่าจะมีคนลาโลกไปแล้วหนึ่งคน เอ๊ะใครมันทำอะไรระเบิด มานี่ซะได้ดี เรียบร้อยโอ้โหผมไม่กล้าเล่นคนเลยเนี่ย นะตัวนี้มาทีหนึ่ง ใช่ไหม โอ้โอ้โอ้มันทำไมมันต้องชะงักด้วยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะไม่รู้มีวิธีแก้หรือเปล่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครอยู่แถวนี้ ใครอยู่แถวนี้ นะ perk ยังไม่มีนะครับค่อนข้างตามหา ผู้รอดชีวิต ยากมากเอา ยังไงยังไงหืนะมันจะชะงักแน่ๆฮะทีหนึ่ง เอาโอ้กดผิดกดผิด นะฮะค่อนข้าง งงกับวิธีการบังคับนิดนึง ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว อยู่ตรงนี้นี่เองตรงนี้นี่เอง อะไปไหนแล้ววะ นะครับแถวนี้มีสายย่อว่ะ นี่ฮะ เอ้า ไปไหนแล้ววะ เจอแล้ว อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันเล่นยากนิดหนึ่งฮะค่อนข้างงง นะ บางทีก็งงเองว่าเฮ้ย ทำอะไรของกู สักครู่นะฮะ อะไรคือการชะงักก้มหน้าใส่ไปใส่มา เจอแล้วเมก เมกจ้าเมก แบบนะครับ ไปไหนแล้วเมก ไปไหนแล้วเมก เมกไม่รอดมันดูเหมือนเดินช้าๆนิดหนึ่งนะแต่จริงๆก็เดินเร็วเท่าฆาตกรตัวอื่นนะครับ ใช่ไหม โอ้คงไม่มีใครเอาไม้มาค้ำหน้าตรงนี้นะโอเคเราจะทำการแขวน ท่านหญิงคนนี้ เดี๋ยวเราจะไป สำรวจในตึกกันนะครับว่ามีใครปั่นไฟอยู่หรือเปล่า เหมือนมีคนปั่นค้างไว้นะฮะไม่รู้ขึ้นไปจะเจอหรือเปล่านะไม่แน่ใจ นะฮะอย่าลืมจำทิศทาง ที่เราแขวนเขาไว้ด้วย เอ้า เจอใกล้ๆนะฮะอยู่ตรงนี้นี่เอง เจอนะครับผม เจอนะครับผม เอ้า นะครับสามารถฟันได้แล้วจะชะงักแบบก้มหน้าได้ทีหนึ่ง นะฮะรู้สึกว่าจะมีเหยื่อรอดออกไปแล้ว นี่แน่นะครับสามารถฟันได้ครั้งหนึ่งก่อนที่เราจะชะงัก นะครับถือว่าค่อนข้างโกง มา คนเดิมเพิ่มเติมคือ ตายแล้ว อ้าวยังไม่ตายนี่หว่าเลือดเหลือตั้งครึ่งหนึ่งนะฮะ มีการช่วยเพื่อนหรือเปล่า เฮ้ยแถวนี้มีคนแถวนี้มีคน นี่เอาฟันไม่โดน ฟันไม่โดนเกิดอะไรขึ้นจู่ๆก็มึนงง ไปไหนแล้วไปทางขวา อ้าวไม่ใช่มีการวิ่งย้อนนี่หว่า นะ เหมือนจะวิ่งย้อน โอ้โห พลาดนะฮะพลาด เอ้า หายไปแล้วเมื่อกี้สกายเด้งไอวีมโทรมานะจะชวนมาเล่นคนรอสักครู่ นะผมต้องทำการหา คนให้เจออีก2คน นะอยู่ไหนกัน โอ้ my god หน้ามึนงง มึนงงมึนเวียนศีรษะ เอ้า เจอนะครับผม เม็กจ้าเม็ก เมกเมกเมก เอาโดนสตันด้วย เอาพุงมันต้องชาร์จด้วยนะฮะถ้าเกิดเราไม่คลิกขวาเยอะเนี่ยมันจะไปได้ไม่ไกล นะ เหมือนจะอยู่แถวๆนี้ แต่ก็ไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ เอา สามารถพังไม้ได้เลยนะฮะ ไปไหนแล้ว อ๋อวิ่งเข้าไปในบ้านนะฮะ วิ่งขึ้นไปข้างบนนะ ครับขึ้นไปข้างบนละ นะ ตัวนี้รู้สึกว่าจะแพ้ทางถ้าเกิดเป็นเรื่องของมุม ด้านบนด้านล่างใช่ปะ โอ้ my god ถ้าเกิดโดดจากชั้นบนได้ไหม ได้นะฮะ ถอนคำพูดแป๊บ นะ ก็โกงอยู่มา มีแต่รอยเท้าไว้ไม่เจอตัว เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะไม่นะ ไม่นะ อยู่นี่นี่เอง เจอแล้วจ้า นะครับผม แถวนี้มีเสาไหมนะไกลๆเลย เรียบร้อย นะครับเดี๋ยวเราต้องมารอดูกันว่า ความมิตรภาพนี้ รู้สึกว่าจะมีคน ไปเปิดประตูนะฮะ โอ้โอ นะฮะมีคนอยู่แถวนี้ ชึบ ว่าจะเปิดประตูเรียบร้อยแล้วแหละ ใช่ไหม ทักทายกันหน่อยเพื่อน เอ้า ไปช่วยกันแล้วโห อะไรวะ นะครับรู้สึกว่าจะชวด มีการไปช่วยกันเกิดขึ้นโดยที่ไม่รู้เรื่อง มีการฮิวกันเกิดขึ้นด้วย นะผมเปิร์กน้อยมากเลยเลยไม่สามารถเช็คอะไรได้ทั้งสิ้นเลยนะฮะ เอ๊ะเอ๊ะเปิดประตูหรือเปล่า น่าจะวิ่งออกอันได้หมดแล้วแหละ ใช่ไหม ผมมาแบบนี้เนี่ย พุ่งไปเลย เอาติดหินอีก นะฮะก็ เล่นยากนะตัวเนี้ย ต้องฝึกนะฮะไม่ใช่ว่าจู่ๆจะเล่นได้เลย เอ้าหายไปไหนกันหมดเนี่ย นะฮะการพังไม้จะเป็น <laughs> การใช้พลังจิตนะฮะรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เอ้ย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  เอา ไม่ถึงว่าอะไรวะ ไม่ทันนะฮะ อีกคนนึงอยู่ไหน คนนึงอยู่นี่ โอเค ลาก่อย นะครับผมก็รอดไป2ได้ไป2สำหรับ game แรก นะ ก็เป็นตัวที่แปลกใหม่ดีนะฮะ แล้วก็จุดบอดค่อนข้างเยอะเนื่องจากบลิงค์แล้ว มันจะชะงักบ่อยมาก นะครับ แต่โดยรวมแล้วก็ นะ ผมว่าน่ากลัวเจ้าตัวนี้ถ้าเล่นเก่งนะครับ ผมนี่ไม่กล้าเล่นคนแล้วถ้าเกิดผีฆาตกรเป็นตัวนี้ นะครับ ก็ ไปลองเล่นกันดูนะครับ จะได้สัมผัสได้ว่าตัวนี้มันเล่นยากแค่ไหน และมันก็เก่งด้วยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณผู้ชมรับชมกันด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย